สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จินตนา Channel ค่ะ ลงแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางของแอดจินนะคะ เป็นแนวทางบนล่างค่ะคุณผู้ชม เป็นลาวพัฒนาวันจันทร์ค่ะ ลาวพัฒนาวันจันทร์บนและล่างค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาเข้าตัววิ่งนะคะ เข้าวิ่งอย่างเดียวค่ะ แล้วก็วิ่ง 8 เนาะค่ะ ก็เข้าแต่ 8 ค่ะคุณผู้ชม ส่วนของเด่นเดินดี 3 ตัวมาตัวค่ะ เด่นเดินดี 3 ตัวมาตัวนั้นคือมาทั้งสองค่ะคุณผู้ชม สองงวดติดแล้วค่ะ สองงวดติดแล้ว เป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาเอามาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมค่ะ คือเก่าเหมือนเดิม จันทร์พุธศุกร์ต้องเจอกันนะคะ จินตนาหาแนวทาง เราก็หาสูตรค่ะคุณผู้ชม สูตรใดเดินดีเอามาฝากคุณผู้ชม แต่ทีนี้อันหาหลายๆ มันเลยบ่เข้าค่ะคุณผู้ชมที่ผ่านมานะคะ กำลังม่วนเนาะ หว่างเดือนพฤศจิกา ก็เลยบ่ม่วนจ่อยค่ะ เดือนตุลาค่ะ โอ้ย ม่วนหลายค่ะคุณผู้ชม เข้า 10 งวด 10 กว่างวดติดเลยนะคะ ม่วนคัก แต่ทีนี้ช่วงนั้นยังไม่ปลดล็อกค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนายังไม่ปลดล็อกให้นะคะ เพราะว่าจินตนาผิดกฎค่ะ ทีนี้ก็เลยมาเข้าต่อค่ะคุณผู้ชม เข้าต่องวดหลังจากพฤศจิกาเนาะค่ะ ก็เลยหลุดจ่อยค่ะคุณผู้ชม น่าเสียดายค่ะ ทำผิดกฎไปแล้ว พอเขาเปิดให้ เราก็หลุดไปเนาะค่ะ มาตามต่อนะคะคุณผู้ชม เป็นเพียงแนวทางค่ะ เอามาฝากคุณผู้ชมให้เบิ่งกันเป็นการบันเทิงค่ะคุณผู้ชม ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โอ้ย พระอาทิตย์งามหลายค่ะคุณผู้ชม เผาข้าวหลามเนาะ เผาข้าวหลามเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินค่ะคุณผู้ชม ก็แม่นอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาก็ได้ว่า คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ จินตนาเคยเฮ็ดนาอยู่ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ เป็นลาวพัฒนานะคะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาสามเซียนด้วยกันค่ะ แอดจิน แล้วก็สูตรเด่นเดินดี แล้วก็ของยายนางตำลาวค่ะคุณผู้ชม แนวทางของวันจันทร์ค่ะ เพราะว่าวันศุกร์ของเพิ่นที่ผ่านมาค่ะ เข้าบนล่างค่ะคุณผู้ชม ของยายนางตำลาวเข้าตัวกลับนะคะ เพิ่นให้มา 49 แล้วก็ 89 ค่ะคุณผู้ชม เข้าตัวกลับค่ะ งวดนี้มาตามใหม่ค่ะคุณผู้ชม ถ้าจับใส่กัน โอ้ สี่ตัวแตกไปแล้วค่ะนะคะ มีแค่หกคู่ค่ะคุณผู้ชม แต่งวดนี้นะคะ สิเข้าหรือบ่เข้าก็บ่รู้ค่ะคุณผู้ชม จั่งเบิ่งแล้วจั่งพิจารณาเอาค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุด ไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าหรือจะหลุดเนาะค่ะ ก็เอามาฝากคุณผู้ชมคือเก่าค่ะ ถ้าแนวทางหลุดจินตนาก็ขออภัยคุณผู้ชมค่ะ ที่ติดตามแล้วก็แนวทางหลุดไปค่ะ แต่ถ้าแนวทางเข้าก็ โอ้ ดีใจนำเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เก็บบรรยากาศก่อนจะกลับบ้านก่อนค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศโดยรอบค่ะ น่าอยู่สูงแหน่จักหน่อยค่ะคุณผู้ชม ย่านไอ้แมงนะคะ มันค่ำแล้วมันมา ย่านแบบขึ้นมานำน้ำซี้นะคะ มันอยากเบิ่งบรรยากาศแต่ว่าก็ย่านค่ะคุณผู้ชม สวยงามค่ะ มีคนเข้ามานั่งทำคลิปเหมือนกับจินตนาค่ะคุณผู้ชม ตืดๆ นี่เป็นข้างบนค่ะ ตอนค่ำมาข้างบนก็จะมีไฟให้ค่ะ บัตรถึงเวลา 6 โมงเย็นค่ะคุณผู้ชม บัตรที่เขามาต้องแจ้งเขาว่าเราจะพักค้างหรือว่าเราจะกลับเนาะค่ะ นี่บัตรรถค่ะคุณผู้ชม บัตรรถแล้วก็บัตรคนค่ะ ค่าผ่านของคนแล้วก็ผ่านของรถค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็ไปดู เก็บบรรยากาศฝากคุณผู้ชมแล้วเราไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ พระอาทิตย์ลับไปแล้วค่ะคุณผู้ชม พระอาทิตย์ตกดินแล้วเนาะ เอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาของวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ค่ะ ค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันจันทร์ค่ะ ของแอดจินเองค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันจันทร์ วิ่ง 2 กับ 6 บนล่างค่ะ ปกติไปตารางเด้อค่ะคุณผู้ชม แต่ที่นี่มาเข้าบนเข้าล่างนำกันค่ะ มาได้ทั้งล่างทั้งบนเลย ลาวพัฒนาเพิ่นปรับปรุงใหม่เนาะค่ะ พัฒนาไปไกลอีหลีค่ะคุณผู้ชม ก็เลยสูตรก็จากเคยไปล่างตลอดเนาะค่ะ มีดิ้นได้ค่ะคุณผู้ชม มีเปลี่ยนแปลงไปนำเนาะค่ะ เหมือนกาลเวลาค่ะคุณผู้ชม เหมือนอากาศนะคะ เบิ่งให้ม่วนให้เพลินค่ะคุณผู้ชม ไปกับแอดจิน วิ่ง 2 กับ 6 ค่ะ 2 กับ 6 บนล่างค่ะคุณผู้ชม จับคู่ให้มีหกคู่ด้วยกันค่ะ ไปกลับก็ 12 นะคะคุณผู้ชม บนล่างด้วยค่ะ มี 26 27 28 60 67 69 ค่ะ หกคู่ค่ะคุณผู้ชม ไปกลับได้ค่ะคุณผู้ชม ไปกลับนำค่ะ บนล่างด้วยค่ะ ที่ผ่านมาวิ่ง 8 กับ 7 ค่ะคุณผู้ชม ให้ 84 กับ 86 เนาะค่ะ เสียดายตีลังกาค่ะคุณผู้ชม บางคนเพิ่นตีลังกาเพิ่นอาจจะได้เนาะค่ะ 98 เนาะ 89 ค่ะ วิ่ง 8 กับ 7 ก็เลยผ่านแค่ 8 เท่านั้นค่ะคุณผู้ชม เป็นตัววิ่งนะคะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้ดูค่ะ เดี๋ยวแอดจินถามว่ามั่นใจส่ำใดมื้อนี้เนาะค่ะ มั่นใจว่า 2 กับ 6 ต้องมา แต่ไม่รู้ว่าจับคู่เข้าไหมค่ะคุณผู้ชม ส่วนมากตัววิ่งของจินตนาบ่เคยหลุดค่ะคุณผู้ชม นานๆจะหลุดทีนึงค่ะ นานอีหลีค่ะจั่งหลุดค่ะ แล้วก็ไปต่อค่ะคุณผู้ชม อันลมมันพัด คุกคักๆแน่เด้อค่ะคุณผู้ชม อย่ารำคาญเด้อค่ะ ของยายนางตำลาวค่ะคุณผู้ชม ไปนำกันกับแอดจินเนาะค่ะเนาะ เราก็จะมีสูตรเด่นเด่นเดินดีไปด้วยกันสามชุด สามชุดนำกันค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันจันทร์ค่ะ ที่ 16 ตรงกับรัฐบาลไทยค่ะ ยายนางตำลาวให้วิ่ง 2 กับ 8 ค่ะ จับคู่ค่ะ 20 21 24 4 80 86 83 ค่ะ มีนำกันหกคู่ไปกลับบนล่างค่ะคุณผู้ชม เอาจะตรงกับรัฐบาลไทยบ่ค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะ ยายนางตำลาว ให้วิ่ง 6 กับ 4 ค่ะคุณผู้ชม ของวันที่ 13 วันศุกร์เนาะค่ะ แตกบนล่างค่ะ แต่ว่าเข้าตัวกลับค่ะคุณผู้ชม ผลออก 94 ยายนางให้ 49 แล้วก็บน 498 นะคะ ยายนางให้ 89 ค่ะคุณผู้ชม สองตัวบนล่างแตกเลย งวดนี้มาตามต่อนะคะเนาะ ว่าแนวทางสิปังหรือบ่ปังค่ะ เบิ่งไปค่ะคุณผู้ชม ดีกว่าเดาหน่อยนึงค่ะ เบิ่งให้ม่วน เบิ่งให้มีศิลปะนะคะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะ ลมแฮงค่ะ ชุบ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  เด่นเดินดีค่ะคุณผู้ชม สามตัวมาหนึ่งตัวของจินตนาค่ะ สูตรคำนวณค่ะคุณผู้ชม คำนวณ คำนวณไม่ต่างกันกับเดานะคะ กะเดามาฝากคุณผู้ชม เดาแบบมีสูตรค่ะคุณผู้ชม เดาแบบมีสูตร เอาจินตนาได้พับไว้ค่ะคุณผู้ชม ลมมันแฮงค่ะ ชายทะเลน้อยค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาค่ะ วิ่ง 890 890 สามตัวมาหนึ่งตัว ว่าซั่น มาสองเลยค่ะ มาทั้ง 8 และ 9 ค่ะ งวดนี้มาตามต่อค่ะคุณผู้ชม งวดของวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม 2567 ค่ะ สามตัวมาหนึ่งตัว มี 0 มี 1 มี 2 จินตนาว่า 2 ของมา และ 0 ค่ะคุณผู้ชม มันจะคอมกันแบบที่นี้ จินตนาคิดว่าเนาะ 0 อาจจะไปสับจับใส่กับอะไรค่ะคุณผู้ชม 02 แล้วก็ 0 02 04 06 ค่ะคุณผู้ชม มีประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็น 0 เนาะค่ะ ถ้า 2 ก็จะมี 20 24 26 28 ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า 8 ไม่แน่อาจจะมาเหมือนเดิมนะคะ หรือไม่อาจจะเป็น 29 เนาะ อุ้ย งวดที่ผ่านมาน่าเสียดายค่ะคุณผู้ชม ฝันเกี่ยวกับรถเจ้าของ แต่ว่าที่นี่ทะเบียนรถเนาะค่ะ มาหมดทุกตัวเลย แต่ว่าวันที่ 11 ค่ะคุณผู้ชมที่ฝัน พอมันมา พอตามมันบ่ออกเนาะค่ะ มันมาออกวันที่ 13 นะคะ น่าเสียดายมากเลย สามตัวตรงๆ เลยเนาะค่ะ เอามาฝากคุณผู้ชม ตอนนั้นเขียนลงอยู่ค่ะ แต่ทีนี้มื้อนี้บ่ทันได้ฝันอยู่ค่ะคุณผู้ชม <laughs> เอาค่ะ ขอให้หมานให้ปังทุกคนนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามาค่ะ ดูแนวทางของลาวพัฒนาวันจันทร์นะคะ เป็นลาวพัฒนาของแอดจิน แล้วก็ยายนางตำลาวค่ะ สองสูตรด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ